สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ มื้อนี้บ่าวซนกับพาพี่น้องเข้าสู่แปลงมันสำปะหลังนะครับ มาโสเลกันตามเคยนะครับ พี่น้อง สำหรับในมื้อนี้นะครับ คลิปนี้นะครับ รับชมคลิปแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บ่าวซนนำนะครับ พี่น้อง ซึ่งในคลิปนี้นะครับ พี่น้อง เราจะมาโสเลกันนะครับ เรื่องการใส่ปุ๋ยมันสำปะหลังนะครับ พี่น้อง การใส่ปุ๋ยมันสำปะหลังนั้นควรใส่ในช่วงระยะใดนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเราต้องฮู้นะครับว่ามันสำปะหลังนั้นต้องการปุ๋ยนะครับ กินปุ๋ยทางใดบ้างนะครับ ซึ่งการกินปุ๋ยของมันสำปะหลังนะครับ ก็มีหนึ่งนะครับ คือทางรากนะครับ พี่น้อง ทางรากของมันนะครับ ของพืชนั้นจะกินปุ๋ยทางรากนะครับ สองนะครับ ใบนะครับ ใบนะครับ พี่น้อง สาม จะกินทางลำต้นนะครับ ในส่วนที่เป็นสีเขียวของพืชนั่นนะครับ จะทำการสังเคราะห์แสงนะครับ และดูดซับธาตุอาหารนะครับ พี่น้อง ซึ่งหลักๆนะครับ ส่วนมากของคนนะครับ ของเกษตรกรก็ว่าได้นะครับ จะใส่ปุ๋ยให้ทางรากเป็นส่วนใหญ่นะครับ ตามความเคยชินต่างๆนะครับ และตามหลักวิชาการตามตัวหนังสือนะครับ พี่น้อง ก็จะใส่ทางรากโดยการฝังกลบนะครับ ขุดหลุมฝังกลบนะครับ ซึ่งเราต้องมารู้นะครับ เราต้องสังเกตว่ามันสำปะหลังนั้นต้องการปุ๋ยขนาดใดนะครับ ต้องการปุ๋ยในช่วงใดนะครับ 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือน 6 เดือน 7 เดือน 8 เดือนนะครับ ใส่ได้บ่นะครับ พี่น้อง ปกติแล้วในช่วงระยะเวลา 8 เดือนจะบ่นิยมใส่ปุ๋ยนะครับ พี่น้อง เพราะว่ามันจะสร้างแป้งนะครับ เจริญหัว แล้วก็เฮาจะได้ขุดในเร็ววันนะครับ พี่น้อง จะได้ขุดในช่วงประมาณ 9 เดือน 10 เดือนนะครับ ช่วง 8 เดือนก็เลยบ่นิยมที่จะใส่ปุ๋ยนะครับ แต่ใส่ได้บ่พี่น้อง ใส่ได้นะครับ การใส่ปุ๋ยมันสำปะหลังนะครับ พี่น้อง เราต้องสังเกต 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือนนะครับ ถ้าหากมีรากฝอยที่เกิดขึ้นในมันนะครับ เฮาก็ใส่ได้นะครับ คือถ้าหากเกิดรากฝอยคือมันต้องการปุ๋ยนะครับ มันหากินปุ๋ยได้แล้วนะครับ คือมีรากฝอยที่อยู่บริเวณรอบๆนะครับ การใส่ปุ๋ยมันสำปะหลังบ่าวซนนั่นจะเป็นการโรยหว่านนะครับ รอบๆทรงพุ่มนะครับ ซึ่งจะบ่นิยมฝังกลบนะครับ การฝังกลบมันสำปะหลังนั่นนะครับ ก็อาจจะได้กิน แต่จะได้กินหน่อยนะครับ พี่น้อง แต่ตามหลักวิชาการนะครับ จะบอกว่ามันได้กินทนกินนาน บ่เถียงนะครับ ทนแน่นอน ปุ๋ยอยู่ทนนะครับ เป็นปีเลยนะครับ ไปขุดเบิ่งยังเห็นนะครับ ผ่านไปเป็นปีนะครับ ถึงเวลาเฮาขุดมันเฮายังเห็นเม็ดปุ๋ยตรงที่เฮาฝังนะครับ แต่ว่านั่นคือธาตุอาหารหรือบ่พี่น้องนะครับ ต้องรู้นะครับ นั่นคือธาตุอาหารหรือบ่นะครับ มันได้กินขนาดใดนะครับ ที่เฮาขุดหลุมฝังกลบนะครับ พี่น้อง การฝังกลบนะครับ ก็อาจจะทำให้ปุ๋ยนั่นละลายลงไปพื้นดินนะครับ แต่รากที่หากินอยู่ข้างบนนะครับ พี่น้องอยู่ข้างบนนะครับ อาจจะลงไปเกินนะครับ เกินรากที่จะหากินได้นะครับ พี่น้อง ส่วนที่ยังเหลือนะครับ เป็นปียังเห็นนั่นที่ว่าเป็นเม็ดปุ๋ยนั่น มันบ่ใช่เม็ดปุ๋ยนะครับ พี่น้อง มันคือฟิลเตอร์นะครับ เขาเรียกว่าฟิลเตอร์ หรือสารเคมีสังเคราะห์นะครับ พี่น้อง ที่มาเติมเต็มให้ปุ๋ยนั่นสมบูรณ์นะครับ มีน้ำหนักให้ครบ 100 กิโลกรัมนะครับ พี่น้อง สำหรับการฝังกลบนะครับ เฮาจะสังเกตจังใดนะครับ ว่ามันเฮาจะใส่ปุ๋ยจังใดนะครับ พี่น้อง ก็เดี๋ยวจะพามาเบิ่งนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บ่าวซนนะครับ เฮาต้องสังเกตนะครับ การที่เฮาจะใส่ปุ๋ยนะครับ นี่คือรากของมันนะครับ ที่ออกมานะครับ นี่คือลำต้นจะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่มานะครับ ไกลนะครับ พี่น้องนี่ รากฝอยตรงนี้นะครับ นี่รากฝอยนะครับ เห็นบ่พี่น้อง คือปกติของพืชนะครับ จะกินอาหารด้วยปลายรากนะครับ พี่น้อง ด้วยปลาย ส่วนปลายของรากนะครับ ที่จะเป็นตัวดูดซับธาตุอาหารแล้วนำไปเก็บนะครับ ไปเก็บไว้เลี้ยงหัวนะครับ พี่น้อง ซึ่งบริเวณตรงกลางที่บ่มีส่วนปลายจะบ่ได้รับนะครับ เวลาเฮาใส่ปุ๋ยนะครับ เฮาก็บ่ควรใช้ชิดโคนนะครับ ใส่บริเวณรอบทรงพุ่มนะครับ นี่คือบริเวณคูนะครับ ลงมาใต้คูได้เลยนะครับ เพราะว่ารากนั้นจะลงมาถึงคูนะครับ คือการใส่ปุ๋ยคือเฮาต้องดูนะครับ ถ้าเฮาโรย ใส่แบบโรยนะครับ ก็คือดินชุ่มนะครับ พี่น้องนี่ดินชุ่มหลังจากฝนตกนะครับ นี่จะมีรากแตกนะครับเฮาสังเกตนะครับ 3 เดือนมีรากแตกเฮาก็คือโรยได้นะครับ หรือว่า 5 เดือนถ้าหากมีรากฝนตกมาแล้วมีรากจังซี่นะครับ มีรากฝอยนะครับ มีรากฝอยจังซี่นะครับ พี่น้องเฮาโรยได้เลยนะครับ การใส่ปุ๋ยก็บ่ควรใส่ชิดโคนนะครับ ชิดกับโคนจังซี่นะครับก็บ่ควรนะครับ เพราะว่ามันบ่มีรากที่จะหากินนะครับ คือโคนตรงนู้น แต่ว่ารากนั่นจะมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ลงมาบริเวณลุ่มนะครับ ใต้นะครับ นี่คือรากฝอยนะครับจังซี่คือเฮาใส่ปุ๋ยได้เลยนะครับ พี่น้องใส่ปุ๋ยแบบโรยได้นะครับ คือรากจะมีรอบๆนะครับ พี่น้อง รอบๆทรงพุ่มเลยนะครับ รากนะครับ ถ้าหากเฮาขุดนะครับ อย่างเช่นเฮาขุดตรงนี้นะครับ ขุดตรงนี้ใส่ปุ๋ยนะครับ เวลาเฮาขุดก็ต้องตัดรากนะครับ พี่น้อง ต้องตัดรากของมัน ตัดรากออกมาจั่งซี้นะครับ แล้วเฮาฝังกลบนะครับ ฝังปุ๋ยกลบลงไปนะครับ พี่น้อง กว่ารากจะแตกมานะครับ รากที่ถูกตัดจะแตกมาก็ใช้เวลาประมาณ 10 วันถึง 15 วันนะครับ คือปุ๋ยตรงนั้นถืกฝนก็ต้องซึมลงพื้น เกินกว่าที่รากมันจะได้รับนะครับ พี่น้อง ดังนั้นก็คือจะได้รับในส่วนน้อยนะครับ ที่เหลือที่ว่าเป็นเม็ดปุ๋ยก็คือฟิลเตอร์นั่นเองนะครับ ฟิลเตอร์คือเคมีสังเคราะห์นะครับ ก็อาจจะทำให้เป็นเคมีตกค้างในดินได้นะครับ ที่เป็นเคมีสังเคราะห์นะครับ คือการใส่ปุ๋ยเฮาก็ต้องดูระยะเวลานะครับ 5 เดือนถ้ามีรากฝอยเฮาใส่ได้นะครับ 7 เดือนมีรากฝอยเฮาใส่ได้นะครับ พี่น้อง 8 เดือนใส่ได้นะครับ ถ้าหากมีรากฝอยที่ฟูขึ้นมาหากินจั่งซี้นะครับ ก็คือพืชกินอาหารได้นะครับ ถ้าหากมีรากจั่งซี้นะครับ พี่น้อง ก็คือการใส่ปุ๋ยนะครับ คือการกินปุ๋ยคือทางรากคือหนึ่งนะครับ ทางลำต้นนะครับ ทางลำต้นก็กินนะครับ ในส่วนที่เป็นสีเขียวจะสังเคราะห์แสงนะครับ เมื่อเฮาฉีดสารที่มีสารจับใบนะครับ เคลือบลำต้น ลำต้นก็จะนำดูดซับเอาสารธาตุอาหารต่างๆนะครับ แล้วก็นำไปเลี้ยงหัว เลี้ยงใบ เลี้ยงลำต้นได้นะครับ และทางใบนะครับ พี่น้อง ทางใบ ทางใบนี่เฮาฉีดปุ๋ยทางใบให้ได้เลยนะครับ หากในช่วงที่ฝนบ่ตกนะครับ เฮาก็บ่ควรใส่ปุ๋ยเม็ด ใส่ปุ๋ยทางรากนะครับ เฮาก็ควรใส่ทางใบหรือว่าทางลำต้นนะครับ พี่น้อง นี่แหละนะครับ ในการใส่ปุ๋ยที่บ่าวซนมาโสเหล่ให้พี่น้องฟังนะครับ คือรากจะมีรอบๆทรงพุ่ม ใส่ปุ๋ยก็คือใส่รอบๆทรงพุ่มครับพี่น้อง ใส่รอบๆทรงพุ่มมันสำปะหลังนะครับ เพราะว่ารากมันจะมีบริเวณทรงพุ่มนะครับ ถ้าหากเฮามาขุด ขุดปุ๊บนะครับ รากตรงนี้จะมากินบ่ได้นะครับ ซึ่งรากตรงนี้จะบ่มีโอกาสได้กินนะครับ ก็จะมีรากที่อยู่ตรงที่เฮาขุดจะได้กิน แต่จะได้กินมากน้อยขนาดใดนะครับ เพราะว่าเฮาขุดลงไปก็ต้องตัดรากนะครับ ปกติของพืชนะครับ จะดูดซับธาตุอาหารจากปลายรากนะครับ พี่น้อง จากปลายรากเท่านั้นนะครับ ในการดูดซับอาหารทางรากนั่นนะครับ ถ้าหากทางใบนะครับ ส่วนที่เป็นสีเขียวนะครับ พี่น้อง ให้ปุ๋ยนำทางใบ ส่วนที่เป็นสีเขียวจะสังเคราะห์แสงมีปากใบนะครับ ก็จะดูดซับธาตุอาหารได้ดีนะครับ ให้ทางใบด้วย ทางดินด้วย ก็ยิ่งเหมาะยิ่งดีนะครับ พี่น้อง สำหรับการให้ปุ๋ยมันสำปะหลังนะครับ กับโสเหล่เว้าจากับบ่าวซนในมื้อนี้นะครับ การใส่ปุ๋ยคือตามหลักวิชาการ นักวิชาการ นักเกษตรต่างๆนะครับ ก็ให้ฝังกลบนะครับ แต่ก็ควรคิดวิเคราะห์นะครับ พี่น้องว่าการฝังกลบนั่น พืชเฮาได้กินขนาดใดนะครับ และการโรยได้กินขนาดใด เฮาต้องดู การโรยก็ต้องดูสภาพอากาศ ความชื้นสัมผัสนะครับพี่น้อง ความชื้นในดินนะครับ ดินเปียกชุ่มนะครับ ดินชุ่ม ถ้าหากหลังจากฝนตก เฮาให้ปุ๋ยทางรากก็ดีนะครับ เพราะว่าจะทำให้ปุ๋ยละลายไวนะครับ รากจะได้ดูดซับนะครับ ซึ่งดินมีความชื้นนั่นนะครับ ธาตุอาหารในปุ๋ยก็จะบ่ระเหยไปนะครับพี่น้อง พืชจะได้กิน ถ้าหากดินแห้งก็บ่ควรใส่นะครับ เพราะว่าดินแห้งนั้นรากจะบ่กินนะครับ รากจะบ่ขึ้นมากินอยู่ข้างบนนะครับ แต่จะอยู่ข้างล่างนะครับ ที่เป็นดินชุ่มนะครับ พี่น้องก็ต้องดูการใส่ปุ๋ย ดูระยะเวลานะครับ ดูการต้องการของพืชนะครับ ถ้าหากมีรากฝอยนะครับ ก็คือดูดซับอาหารได้นะครับ ก็คือพืชต้องการปุ๋ยแล้วนะครับ พี่น้อง ถ้าหากเฮาดู เฮาสังเกต หมั่นสังเกต หมั่นเบิ่งนะครับ พี่น้อง เฮาก็จะใส่ปุ๋ยได้ถูกต้องนะครับ และได้ผลได้ประสิทธิภาพที่ดีเยี่ยมนั่นเองนะครับ กับการใส่ปุ๋ยมันสำปะหลังนะครับ พี่น้อง ก็คือใส่ทางใบนะครับ ทางดิน หรือทางลำต้นนะครับ พี่น้อง สามทางนี้ก็ถือว่าจะได้ผลผลิตที่ดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บ่าวโซนนำนะครับ แล้วพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ พี่น้อง สวัสดีครับ